วันนี้เรามาเล่นซ่อนแอบที่ดูไบกลางทะเลทรายสุดโหด มี 5 คนที่แอบ ผมหาคนเดียว คนสุดท้ายที่ผมเจอจะเป็นผู้ชนะ มีเวลาแอบ 20 นาที ทุกคนพร้อมไหมพร้อม เริ่ม
ไปไม่กลัว
มีคนตกตั้งแต่แรก
เหยียบชุดมันยาว
ส่วนตัวผมนั่งตรงนี้แหละ พยายามหลบแดด แล้วก็นับถึง 20
ไอ้บอลพี่ว่าถ้าเราเดินอย่างเงี้ยมันจะเป็นรอยเท้าเดินแค่คนเดียวเดี๋ยวพี่เดินตาม
ไม่ ถอดรองเท้าเลย
มันก็เป็นรอยเท้าอยู่ดีพี่ว่าเดินอย่างนี้ได้อยู่นะเดินลากเท้า
น่าจะชัดเจนเลยโอเคแยกกันก็ได้
ไอ้บอล โห ดูดิ กว้างมากโห
สุดลูกหูลูกตาแอบที่ไหนวะเนี่ย
โอ้โหแล้วมาแอบทะเลทรายแล้วจะแอบยังไงมีที่อะไรให้แอบเดี๋ยวมีแค่เนินเนินเนินอย่างเดียว
ได้ที่เดียวก็คือหลังเนินตรงนู้นนะ
เมื่อกี้ล้มเจ็บจริง เฮ้ยเหยียบชุดนะชุดมันยาว
ค่อยๆเดินสิ
ทะเลทรายไม่มีน้ำแต่มันมีหญ้ามีพืชขึ้นมาอาจจะมาเพราะว่าขี้อูฐก็เป็นไปได้นะทุกคนนี่คือขี้อูฐ
แต่รองเท้าก็มีแต่ทราย ข้าไม่ชอบทราย
ข้าไม่ชอบทราย
แดดร้อนมาก
โอ้ยชุดโอ้ยอุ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 ้ยกิ้ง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  ทุกคนตอนแรกผมจะขุดหลุมนะดูมือผมขุดนะดูขุดลงไปลึกลึกลงไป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 ดูแปว แทบไม่ต้องขุดเลยดูเต็มแล้วแป๊บเดียว โอเคหาที่อื่นครับ
ก็จะมาที่แอบแถวนี้เลยแต่ไม่ไกลมากเพราะว่าที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด
แต่ที่น่าสังเกตคือนี่ทุกคนมันมีรอยอ่ะเหมือนน่าจะมีตัวอะไรสักอย่างเห็นไหมดูดิจะมีตัวอะไรโผล่มาปะเนี่ยเจองูทะเลทรายนี่ลำบากเลยนะเดี๋ยวผมจะแอบตรงนี้แหละที่ผมบอกตอนนี้ผมอยู่หลังเนินละแอบตรงนี้ดีกว่าโอเคนี่คือที่ที่ผมจะแอบหลังเนินผมนอนตรงนี้นะเพราะว่าเมื่อกี้ข้างล่างมันมีรอยตีนอะไรสักอย่าง ผมไม่กล้าผมกลัวอยู่ตรงนี้ดีกว่า
ผมมีความคิดว่าผมจะฝังตัวเองอยู่ในทรายข้าไม่ชอบทรายตรงนี้เลยนี่เดี๋ยวผมให้พี่นายช่วยฝังตัวเลยพี่นายช่วยฝังหน่อย
ตอนนี้ผมช่วยบอลแล้วนะดูเหมือนอยู่เหมือนอยู่เหมือนอยู่เดี๋ยวผมจะขอตัวไปแอบนิดนึงแต่ร้อนตีนนะถอดเท้าแล้วร้อนตีนมากเลย
ตอนนี้ผมได้ที่แอบนะครับผมจะแอบตรงนี้แหละเป็นเนินแล้วก็เป็นต้นไม้ด้วย
โอเคตรงเนี้ยดี
คือทุกคน นี่นายเดินมา
ร้อนชิบหาย
ร้อนจริง คือทุกคนมันไม่มีอะไรบังเลยเว้ย แม่งร้อนมาก โอ้ยดูคลิปไปเยอะๆทุกคนพวกเราทุ่มเทกันมากนะ
ตอนนี้ผมกำลังถ่วมตัวไปเรื่อยๆนะดูพีมเลี่ยมที่ตรงอื่นไป
อะไรนะ
พีมเลี่ยมที่ตรงอื่นไป
เดินไปไหน
พีมเดินไปตรงนี้นิดหนึ่งไป ดู พีมเดินไป เดินไปฝั่งนู้นดูฝั่งนู้นดู นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ตอนนั้นผมก็จะนั่งสมาธิรอ
หมดเวลาการแอบแล้วก่อนผมจะออกไปหาผมคิดอยู่ผมจะบินโดรนผมว่าหลายคนไม่เข้าใจนะมันใหญ่จนแบบมองไม่เห็นอะไรเลยมันโคตรใหญ่เลยแล้วมันจะลงทางง่ายผมก็เลยคิดว่าผมจะบินโดรนหาภูเขาและจากนั้นผมก็ต้องไปหาจริงๆเดินไปโดรนมันหาง่ายแต่พอเราเดินไปโอ้ มันโคตรใหญ่เลยครับเรามาบินโดรน โอ้ ดูมันใหญ่แค่ไหนมองไม่เห็นอะไรนอกจากทรายอย่างเดียวบ้า แต่ว่าเราต้องกลับมาในขอบเขตระวังขอบเขตเราบอกว่าดาวเอาเองห้ามเกินประมาณ 2-3 เนินมันฟังใกล้นะแต่จริงๆมันโคตรไกลเราบิน
มีโดนมา
เฮ้ยนี่ใครเจอใครวิ่ง ไอ้นี่จับ
มีโดนมาเขาเห็นผม
ถึงแม้ว่ามีโดรนแต่ไม่รู้มันเนินไหนโอเคชอบคือฝั่งซ้ายแล้วก็บินต่อมีใครอีกไหม ผมเห็นสีขาวใคร เอ็มไหม ไม่อันนั้นเพียว
มีโดรนมาส่องว่ะดูดินี่อยู่ในทะเลทรายกว้างขนาดนี้แล้วยังมีโดรนมาส่องอีกเหรอ
โอ้ยเพียวนั่งหลังเนินโอเคถ้าชอบก็ฝั่งนู้นเพียวประมาณฝั่งนี้โอเค ไปต่อมีใครอีกไหม
ไปหาใครแล้วอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยแจ็คพอต2 คนใคร
เฮ้ยแม่ง
เฮ้ยนายกับเอ็ม
โดนมา
อุ้ย2 คนทีเดียวแล้วเขาทำอะไร เขากำลังฝังตัวอี
คือมันโล่งทุกคนเขาสามารถบินได้อิสระเลย โอ้ชีวิต
ปีนต่อจะชับเพียวนายเอ็มแล้วปอนอยู่ไหน ผมหาบอลไม่เจอ เอ้า หายเฉย หาบอลไม่เจอโอเคถ้างั้นเราเอาโจรกลับมา อีกอย่างหนึ่งที่ดีมันจะเห็นรอยเดิน เห็นไหมแต่ปัญหาคือมันมีรอยไปหลายทางไปฝั่งนู้นไปฝั่งนี้โอ้นี่ยากแล้วที่ผมคิดอยู่คือผมจะไปหานายกับเอ็มผมจะไปหานายกับเอ็มก่อนเพราะถ้าเจอ2 คนยิงบนนัดเดียวได้นก2 ตัว
ตอนนี้นะผมได้ยินเสียงเขานะพี่ผมออกมาแล้วนะ หนัก ผมไม่จะนอนอย่างนี้แหละ
แดดมันร้อนมากนะครับไม่มีลมเลยนะแต่ทิวทัศน์บ้านเขานะครับมันสวยงามจริงครับเป็นทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับติด1 ใน 4นะครับของโลกเลยนะสำหรับทะเลทรายดูไบ
แอบแบบนี้ง่วงมาก
คือถ้าขึ้นมาบนเนินอะยังไงก็มองเห็นเว้ยขึ้นอยู่กับว่าใครจะโดนเจอก่อนแค่นั้นแหละแล้วที่สำคัญนะทรายมันก็ทิ้งรอยเท้าเอาไว้อะ เขาก็รู้อยู่ดีว่าแอบตรงไหนปะ คิดอะไรอยู่วะ
มีคนหนึ่งเดินตรงนี้ และมีอีกคนหนึ่งเดินตรงนั้น มันจะลงทางแล้วก็ดูมันเห็นหรือเปล่ามันมีรอยเท้าตรงนั้นฝั่งนี้ก็มีรอยเท้าเหมือนกันแต่ดูรอยเท้าของเนทมันเห็นชัดเจนแต่นี้ อาจจะไม่ใช่รอยเท้าของทีมงานนี่อาจจะเป็นอย่างอื่น แซงเดินตามรอยเท้าไม่ได้
ภาวนาอย่าให้เจอคนแรกก็พอแค่นั้นแหละ ติ๋งกระดิ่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 ง ร้อนจนเป็นบ้าแล้วเนี่ย
เสียงเข้ามาครับทุกคนเสียงเข้ามาแล้ว
ผมลงเนินแรกผมงงถึงแม้ว่าผมบินโดรนตอนนี้ผมงงไปหมดตรงไหนคือทางไหน เข้าใจเลยว่าลงทางอยู่นิ่งดีกว่าเพราะถ้าคุณเดินไปเรื่อยคุณจะยิ่งลงทาง มันยาก
ได้ยินเสียงมันเดินไปแล้วเลย ไปยัง เดินไปแล้วเดินไปแล้ว
ผมเจอคนแรกเขาอยู่หลังแน่นี่ เขาอยู่ตรงนี้ เราไป ฮันแน่ เจอสองคน
นึกว่าเดินไปแล้ว
ไป
เอ็มน่าจะอยู่ฝั่งนู้น
เจอพี่เอ็มครับอยู่ขวาผมแค่นี้เธอหันมาก็เจอผมแล้วเนี่ย งั้น
นายกับเอ็มน่าจะโดนเจอแล้วนะเมื่อกี้
เจอนายกับเอ็มแล้วไปต่อ
โอ้โหไม่น่าเลยนะพี่เอ็มเนาะผมนึกว่าเขาเดินไปแล้ว
ตอนนี้นะครับก็ผ่านไปแบบนานแล้วนะครับแต่ยังไม่มีวี่แววว่าเน็ตจะมาหาเลยนะ
โหยดูนะครับ โอ้
อย่าหันมานะเนทเนทอย่าหันมา
ไม่เคยคิดว่ามันจะใช้ชีวิตแบบนี้เลย
เหมือนหนังเลยนาย
ตอนนี้ผมไม่รู้ผมอยู่ตรงไหน
เขายังไม่เห็น เขาเดินเลยไปแล้ว
มองขวาก็คือซ้าย มองซ้ายก็คือซ้าย
เน็ตอยู่ตรงนู้นเห็นไหม เกือบโดนเห็น
ผมรู้สึก นึกว่าเพียวอยู่หลังเนินนี้แต่ดู มันไม่มีใครแสดงว่าผมมาผิดเนินตอนที่บินโดรนผมก็มั่นใจมันคือเนินนี้
จะเห็นได้ไงอ่ะเดินอ้อมไปนู่น นี่แต่เราดีนะเพราะว่าเราเดินข้างๆนี้มา
แต่ที่ผมพยายามหาเพียวมันไม่มีรอยเท้าอะไรเลยแถวนี้เห็นไหมทุกคนไม่มีรอยเท้าเลย
ถ้าเขาจะตามรอยเท้าเราก็ค่อนข้างที่จะไกลอยู่นะรอยเท้าเรานู่นอ่ะวัดไปนู่นอ่ะมานี่
งงเลยเมื่อกี้ตอนบินโดรนเพียวอยู่แถวนี้
เฮ้ยมีเสียงมาแถวนี้ เห็นไหม
ไม่มี ตาย
ซ่อนแอบหรือไล่จับวะเนี่ย
ถ้างั้นไปที่มั่นใจว่าชาร์ปอยู่
ผมกลัวพวก สัตว์ร้ายในทะเลทรายอ่ะงูหรือว่าจะเป็นแมงป่องเนี่ยกลัวถ้าเรานั่งๆอยู่แล้วมัน โผล่มาแจ๊ะเราอย่างเงี้ย ใครจะช่วยเราได้ปะ เฮ้ย
พอผมขึ้นเนินนี้ผมเห็นรอยเท้า ของเนทและมีรอยเท้าเอิญเฮ้ยมันมีคนมาทางนี้ นี่เพียวไม่งั้นก็ชาร์ป
นอนราบไปกับพื้นเลย
ขึ้นเนินมันโคตรยาก ผมขึ้นสูงสุดแล้วก็ดูเลย
ได้ยินเสียงคน
เฮ้ย ผมเห็นเสื้อขาว อันนี้น่าจะเพียว
ไหนวะ อยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ ดูดิ มองไปมีแต่ทราย ไม่เห็นคนไม่เห็นจุดขาวๆอะไรเลยอ่ะ สุดลูกหูลูกตา
ฮันแน่ เจ้าช้า ลบล้างอันนี้เลยโคตรโหด
ใช่ คุณไม่เจอคนอื่นเลยเหรอ
ผมเจอนายกับเอ็มคุณเดินมาจากฝั่งนี้เหรอ
ผมเดินไปจากฝั่งนู้นแหละ
อ๋อโอเคแสดงว่ารอยเท้ามันคือของช้ารอยเท้ามันเกือบหายหมดเลย
มันหาย ใช่ใช่ลมมันพัดแรงอยู่
คือผมไม่ได้คิดว่ามันคือของคนผมคิดว่ามันคือของสัตว์
เอาละ
ว้าเจอช้าแล้ว เราเหลือสองคนสุดท้ายบอลกับเพียว
อ่ะ
ตอนนี้ผมเหลือแต่คอแล้ว เจอแล้วไม่ช่วยเอาออกด้วยนะ
แซง ผมเห็นเพียวในโดรน
เหรอ
ผมต้องกลับไปเช็คทุกเนินฝั่งนู้น
ตรงนั้นใช่ไหมขาวๆใช่ผมไม่รู้ผมเห็นสีขาวผมสันนิษฐานไปก่อนว่าเป็นคนเพราะเราใส่ชุดเหมือนกัน
สีขาว มันไม่น่ามีอะไรขาวนอกจากคน
ใช่
เดี๋ยวผมไปเช็ค มันคือซ่อนแอบที่เหนื่อยมากผมกลัวผมจะหลงทางด้วยเดินไปเดินมา เห็นไหม รอยเท้า แล้วมีสีขาวข้างบน เป็นไปได้เป็นไปได้
เดินตามรอยเท้าเลยแต่ถ้าเดินตามมาเรื่อยๆก็เจอแน่นอน 100% ขอให้ไปทางอื่นขอให้ไปทางอื่น
สีขาวมันไม่ใช่คนมันคือพลาสติกมันคือขยะ มันไม่ใช่
โอ้ย
ร้อน ผมเห็นเพียวผมเจอเพียวดูนั่นก็บอลทุกคนพอผมมาเจอสีขาวมันไม่ใช่คนแต่จากมุมมองใหม่ดู ใครอยู่ตรงนั้นเลยเจอแล้วจะพยายามแอบไปข้างหลังไม่ให้เขารู้เลย
หรือว่าเราหลบไปข้างล่างนั้นไหม มุมนี้น่าจะรอด อยู่ไหนวะ
เจอเพียว
ไม่ได้มาจากข้างหน้านู่นเหรอ ถ้ามาจากทางนี้ต้องเห็นสิ
เหนื่อยจะตาย
เจอคนแรกเหรอ
ไม่ใช่คนแรก
เอ้า
เพียวคนที่สี่เหลือคนสุดท้ายก็วอน
เอาเหลือคนสุดท้ายว่ะ
บอลต้องอยู่แถวนี้แหละ
นี่ไม่เจอเพียวแล้ว เดี๋ยวทำไมมาจากทางนี้อ้อมไหนมาเนี่ย
ตอนแรกเขาออกไปฝั่งนู้นเลยเพราะผมเห็นสีขาวพอไม่ใช่มันคือพลาสติกแล้วก็จากมุมนั้นผมไม่เห็นเพียว
โห ต่อให้หลบหลังเลินนี้ก็ไม่รอด
บอลชนะ
บอลอยู่ไหน บอลชนะ
อยู่นี่
บอลลุกขึ้น
ลุกไม่ได้
ฮะ
ลุกไม่ได้
เฮ้ยได้ยินเสียงได้ยินเสียงอย่าบอกนะนี่คือหนึ่งที่ผมเจอนายกับเอ็ม นี่บอลอยู่นี่
ฮ่า
โคตรโหด เฮ้ย ฟังตัวในสายเลย
พี่ช่วยเอาออกกันน่าคิดว่า
ทุกคนดูผมเดินอันนี้ประมาณ2 นาทีที่แล้วไม่ถึง2 นาทีลมพัดแล้วก็หายคือมันจะลงทางง่ายมาก ดีใจด้วยบอลมาผู้ชนะซ่อนแอบกลางทะเลทรายถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Mate Nate ช่อง Sunflow Ava ให้ถึง2 ล้านขอชนะถึง2 ล้าน Mr. M ZBD Social ให้ถึงล้านรีวิวของทุกช่องเลยครับ MMM Channel แล้วเราจะเจอกันคลิปใหม่สวัสดีครับ โอ้ยเหนื่อยอันนี้เหนื่อยแบบ ไม่ acting อะไรเลยนี่คือเหนื่อย